ครับผมสุขสันต์วันหยุดด้วยนะครับวันนี้ ก็หลายคนพาครอบครัวมาเที่ยวแล้วก็มาพักผ่อนที่นี่นะฮะ เซ็นทรัลหาดใหญ่นะครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับเขาบอกว่าที่นี่มีเครื่อง เรียกว่าอะไรอ่ะ ซิทอัพใช่ป่ะครับ เขาบอกว่าครึ่งชั่วโมงนี้ได้ถึงประมาณ300 ครั้งโอ้โหแฟนคลับผมควรมาทำนะฮะ หลายๆคนก็ตอนนี้ก็ นะ ดูแลสุขภาพด้วยอายุเยอะแล้วก็บางทีมันอาจจะแบบเผาผลาญยากก็มาที่ได้นะครับผม Slim Up Center มีทุกอย่างที่คุณ ต้องการให้สุขภาพคุณของคุณดีว่าผมก็จะมาคอร์สหนึ่งเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้บ้างนะครับเอาละครับวันนี้ดีใจมากวันนี้มีชาวหาดใหญ่มาดูเยอะเลยนะครับผมชาวหาดใหญ่อะ พูดไม่ค่อยเป็นแต่ว่าชอบพูดใต้เพราะว่าเวลาทำงานกับสีโพธิ์ดำก็จะมี น้องโดมพี่แก้มที่ชอบพูดใต้ประจำนะฮะแล้วก็ผมเองชอบนะชอบสำเนียงใต้แล้วก็ชอบอาหารใต้ชอบคนใต้ด้วยนะครับผมคนใต้น่ารัก น่ารักจังหู้พูดยังไงนะ น่ารักจังหู้ ไม่ได้ไม่ได้สำเนียงไม่ได้ เอาล่ะเอาขอเสียงคนใต้ครั้งหนึ่งครับผม มา เสียงคนใต้เบามากเลยนะวันนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีคนที่เดินผ่านไปผ่านมานะแล้วก็มาหยุดดูว่าเขาดูอะไรกันนะฮะครับจริงๆไม่มีอะไรมากแค่ผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งครับที่หน้าตาดีนั่นเองนะฮะ ครับ ขอบคุณที่ไม่เห็นด้วยนะฮะ เอาล่ะเพลงต่อไปเพลงนี้ เป็นเพลงที่ ให้ทายว่าชื่อเพลงอะไรไม่ยากไม่ยากเป็นเพลงที่มีพยางค์เดียว เฮ้ยใช่เปล่า มีตั้งหลายเพลงพยางค์เดียว มีอะไรบ้างเพลงพยางค์เดียวเฮ้อ ไม่รู้ว่าเพลงเฮ้อคือเพลงของผมนะเพลงเฮ้อ อ่ะเพลงต่อไปเป็นเพลงของอะตอมนะฮะอ้าวครับผมมาฟังกันเลยครับ เอาเพลงนี้ขอดูมือสวยๆจากทุกๆคนหน่อยนะฮะ ที่นั่งอยู่ข้างหน้านี้ก็โบกมือได้นะครับออกกำลังกายไปด้วยกัน รู้ว่า Slim Up ช่วยคุณหุ่นดีแล้ว ด้านนี้ว่าไง บีบเข้าไป บีบน้ำตาแล้วบีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจ เธอขอโทษที่วันนั้นที่เคยทำผิดกับฉัน ให้ยกโทษให้เธอได้ไหม น่าเห็นใจ เธอตีหน้าเศร้าเล่าเรื่องของฉันเองก็เห็นใจ แต่ถ้าเธอยังเป็นสุขและถ้าเธอยังมีเขาเธอจะกลับมาหาฉันไหม ก็ตอนนั้นฉันขอเธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหมที่รัก อ้าวให้ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวให้อย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรเธอไม่มีวันได้คืน ขอบคุณมากครับผม ไม่เข้าใจ เธอนั่นแหละที่บอกวันนั้นว่าฉันนั้นไม่ใช่ แล้ววันนี้โลกจะแตกหรือว่าฟ้าจะถล่มเธอจึงมาขอให้ฉันกลับไป ก็ตอนนั้นฉันคอยเธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหมที่รักมาอ้าว ไม่เหมือนที่คุย เธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรเธอไม่มีวันได้คืนสาวๆด้านหลังส่งเสียงหน่อยครับ โอ้ ขอบคุณครับ อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรเธอไม่มีวัน อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรเธอไม่มีวันได้คืน ยังไงก็ไม่มีวันได้คืน ยังไงก็ไม่มีวันได้ คืน ขอบคุณมากครับ